อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้เราก็มาตามเทรนกันหน่อยแล้วกัน ก็ตู้สล็อตหนึ่งหมื่นห้าร้อยไม่ใช่ห้าพันเหรียญนะหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนนะ มันจะมาหรือเปล่าฉายาที่เขาล่ำลือกันนะที่มันตึงๆน่ะมีอยู่จริงหรือเปล่าครับฉายา Shadow นะครับผม Shadow Punter นะแล้วก็ฉายาสายถึกนะครับผมขอสักอันหนึ่งแล้วกัน มาดูกันว่าคลิปนี้นะมันจะมาหรือเปล่านะครับผมก็ ขอลั่นๆแล้วกันนะทุกคนขอลั่นๆแล้วกันคลิปนี้คลิปเดียวพอนะครับถ้ามาก็มาไม่มาก็ไม่มานะครับผมแค่นั้นแหละก็หมุนไปแล้วแหละประมาณนึงอ่ะสามสิบกล่องแล้วมาดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับทุกคนนะหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนมันจบแล้วกันว่าจะได้กี่กล่องนะถ้าทุกคนก็ทายกันมาได้ว่าผมจะได้กี่กล่องนะไอ้กล่องไม้เนี่ยไอ้กล่องวิญญาณเนี่ยทายกันมาได้นะอย่าโกงนะว่าอย่าเพิ่งกอเด้อมาทุกคนตัดภาพเลยครับผม let's go อ่ะโอเคผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะการหมุนสล็อตหนึ่งหมื่นห้าพันอันนะครับผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะดูดิผมก็ได้ทำการหมุนไปแล้วนะครับทุกคนทุกสล็อตไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็คือนอมแนมงอมแงมปอมแปมจัดๆเลยนะก็คือได้ตัวนี้มันหนึ่งหนึ่งพันกว่ากล่องอะเยอะมากเยอะจริงๆไม่รู้ว่าเปิดมาจะได้อะไรบ้างนะทุกคนนะช่องเราจะว่างหรือเปล่านะช่องผมมีแค่นี้อ่ะสิบสองช่องอืมมาดูกันว่าเราจะเปิดได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอ้โหไม่ได้อะไรไปหมื่นห้าทำไมมันงอมอย่างวะวิธีการเปิดก็เปิดในนี้ครับบั๊กในนี้ได้ครับผมนี่ครับกดไปสักสิบรอบเอ้าของมันเต็มว่ะไปเยอะเลยครับทุกคนเพราะเราเปิดพันกล่องไม่รู้ว่าพันกล่องมันจะมาหรือเปล่านะว่าครั้งที่แล้วห้าร้อยกล่องคือยังเน่าเลยนะรอบนี้พันกล่องนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องมาแน่นอนไม่มาก็ต้องมารีจงรีจอยอ่ะรีจงรีเจนอันทงอันทัศต้องมาแล้วแหละถ้ามาก็ถือว่าได้อยู่วะเริ่มเลยครับไม่รู้ได้ทำเพลงครับไปครับช่องกูเต็มแน่โบ๊ะเปิดทีละเท่าไหร่อ่ะเปิดทีละสิบหกโอ้ช่องกูเต็มไหมเนี่ยโบ๊ะเต็มแล้วทุกคนทำไงดีวะไปเถอะช่างมันเถอะมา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 หืมมีดีจงดีจอยไหมเห็นดีจอยสักอันไหมเห็นอันทัศสักอันไหมมามามาโอ้โหโอ้โหขึ้นรัวขึ้นรัวพันกล่องขึ้นรัวบุบบับบุบบับดูดูดูทุกคนดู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 โอ้โหพันกล่องอย่ารั่วเลยของน่าจะเต็มคลังนะตอนนี้ของน่าจะเต็มคลังนะโอ้โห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 หมดยัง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  หมดยัง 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 โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ไหนรีจอยกูอยู่ไหนอะเฮ้ย รีเจนไม่มีเลยเหรอ ยี่สิบสองโอเคไม่เต็ม เหมือนว่าจะรีเจนไม่ได้สักอันเลยนะทุกคนนะ โอเค โอ้โหอันนี้ว่าห้าอัน อันนี้ได้มาไม่เท่าเดิมเลย โอ้โห ไม่กระดิกกระเตื้องอะไรเลยทุกคน อ่าโอเคครับทุกคนก็ไม่ได้อะไรจริงๆนะ ทุกคนก็หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับผมในการเปิดกล่องนะครับผมก็ เฮ้ย พาว คืนนี้ สเปรย์มาอันหนึ่งครับ สเปรย์มาร้องเพลงทำไมวะ สเปรย์มาหนึ่งนะครับทุกคนนะ โอเค สเปรย์มาหนึ่งก็อุ่นใจแล้วสเปรย์ก็อุ่นใจแล้ว โอเคครับ มีสเปรย์มาหนึ่งครับ อ่า power มาหนึ่งนะ โอเค power มาหนึ่ง สเปรย์มาหนึ่งก็ถือว่าโอเค legend อยู่ไหนวะ
ไม่นาน
legend อยู่ไหนวะพันกล่องอ้าว power มาสอง power มาสองนะครับ power มาสองแล้วจูฮู power มาสองครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ หมดยัง ก็ถือว่า ก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะทุกคนนะ power มาสองอ่ะแล้วก็
แม่แตงตัว
มาอันเดียวเองครับ โอเค ประมาณนั้นครับผมมี power มา สองอัน แล้วก็มีสเปรย์มาหนึ่งอันนะครับผมในการ หมุนตู้สล็อตหนึ่งหมื่นห้าพันชิ้นนะครับผมในตู้สล็อตนั้นไม่ได้อะไรเลยครับผมในการหมุนนะ ก็ถือว่าค่อนข้างจุกๆอยู่นะทุกคนนะก็นั่นแหละตามนั้นครับ เจ็บเจ็บจี๊ดครับเจ็บจี๊ดก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเปิดไปอีกพันกว่ากล่องนะก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> อ่าโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ